กันออกมานะฮะตั้งแต่ใครนะจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์
จิรพงษ์ อ่า
มาอรุณีกาสยานนท์ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมีอีกหลายๆคนนะครับเอาหลายคนก็เรียงหน้ากันเข้ามาแรมโบ้บอกว่าจะได้จัดการสักทีเดียวนะครับเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับกล่าวถึงบรรดาสสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นยุทธพงศ์จรัสเสถียรจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดอรุณีกาสยานนท์ออกมาวิจารณ์การบริหารจัดการน้ำของนายกประยุทธ์เนี่ยนะแรมโบ้บอกว่าอยากให้พรรคเพื่อไทยมองอย่างรอบด้านและใช้สมองคิดด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกมาบริหารประเทศนั้นเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องใดไปแล้วบ้างผลงานมากมายกว่าในสมัยไทยรักไทยและเพื่อไทยในอดีตมากหลายเท่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีเวลามาคิดโกงกินภาษีพี่น้องประชาชนหรือมีเวลาที่จะมาหาเงินทอนจากโครงการอภิมหาโปรเจกต์ทั้งหลายเหมือนในอดีตปัญหาอุทกภัยเนี่ยเป็นเรื่องภัยธรรมชาติปีห้าสี่เนี่ยยิ่งลักษณ์เนี่ยเกิดอุทกภัยใหญ่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเขาประกาศเป็นพื้นที่กรณีภัยฉุกเฉินเนี่ยหกสิบห้าจังหวัดเสียหายหกสิบห้า หกสิบเก้าล้านไร่ปีหกสี่เนี่ยครบรอบสิบปีข้อมูลล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับยี่สิบเอ็ดจังหวัดนะ
ค่ะ
มีพื้นที่เสียหาย หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ ปริมาณน้ำในเขื่อนสี่เขื่อนหลักนั้นเนี่ยนะครับปีห้าสี่ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหกสี่นั้นเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปริมาณน้ำรวมสี่เขื่อนน้อยกว่าปีห้าสี่อยู่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร คุณแรมโบ้บอกว่านอกจากอุทกภัยแล้วเนี่ยนายกเนี่ยนะครับลงไปช่วยชาวบ้านกำชับทุกกระทรวงเนี่ยนะครับซ่อมแซมแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าถนนหนทางนะครับนายกยังสั่งการให้ทุกเหล่าทัพลงพื้นที่เอาทหารเนี่ยลงไปช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยอีกมากมาย นายกเนี่ยนะครับไม่ได้ทำเฉพาะช่วงน้ำท่วมแต่มีการวางแผนมาก่อนหน้านั้นทั้งหมดในการดำเนินงานทำงานเนี่ยมาตลอดดังนั้นเนี่ยบอกว่าก่อนที่ลิ่วล้อพรรคเพื่อไทยทั้งหลายเนี่ยจะออกมากล่าวหาโจมตีนายกโจมตีรัฐบาลเนี่ยนะครับย้อนไปดูผลงานตัวเองหน่อยแล้วกันสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยแก้ไขปัญหาประเทศพัฒนาหรือบริหารน้ำอย่างไรลิ่วล้อเพื่อไทยควรเอาทำตัวให้เป็นประโยชน์ลงไปเยี่ยมประชาชนดีกว่าดีกว่าเอาเวลามาพูดโจมตีคนอื่นนะครับ
ค่ะ
เพราะเป็นฝ่ายค้านมานานเกือบแปดปีหัวอกคงจะระเบิดตายอยู่แล้วจึงออกมาตีโพยตีพายรายวันเป็นฝูงเช่นนี้เอ๊ะ
อืม
เป็นฝูงเขาใช้กับคนเหรอฮะคุณแรมโบ้ เขาใช้กับคนเหรอฮะ เอ๊ะพี่กลพี่กล
อืม
โดยไม่ย้อนกลับไปดูผลงานของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยปีห้าสี่เลยบอกถ้าไม่รู้ข้อมูลเนี่ยไปศึกษาย้อนหลังแสดงว่าลิ่วล้อเหล่านี้เกิดไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหแต่ละคนเนี่ยที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยนะครับ ยุทธพงศ์จรัสเสถียรจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดการุณีอรุณีกาสยานนท์เนี่ยเกิดแล้วทั้งนั้นแหละฮะ
อนุสรณ์ ถูก
เกิดแล้วทั้งนั้นแหละปีห้าสี่อ่ะ
ค่ะ
เจอน้ำท่วมมาทั้งนั้นแหละแต่ทำเป็นจำไม่ได้
อืม
นะทำเป็นจำไม่ได้ ตนคิดเอาเองว่าในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยคงคิดแต่เรื่องอภิมหาโปรเจกต์โครงการแก้ไขจัดการน้ำที่จะกู้มา สามจุดห้า แสนล้านและโครงการโคตรอภิมหาโปรเจกต์เงินกู้ สองจุดสอง ล้านล้านว่าได้เงินทอนเงินกี่เปอร์เซ็นต์แบ่งกันยังไม่ลงตัวใช่ไหมจึงไม่มีเวลาวางแผนเตรียมการป้องกันน้ำท่วมช่วยประชาชนจึงทำให้เกิดน้ำท่วมสูงในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์บรรดาลิ่วล้อโปรดเอาสมองมาคิดย้อนอดีตทบทวนให้ดีก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นมันช่างน่าอับอายขายขี้หน้าพี่น้องประชาชนและควรละอายปากตัวเองก่อนจะออกมาด่าทอต่อว่าคนอื่นบ้าง
โอ้โฮ
บอกว่าเรียงตัวมาเลยไง
ค่ะ
คุณแรมโบ้บอกจะได้จัดการซะทีเดียว
เอออะ
นะครับคือปีห้าสี่เนี่ยนะ คุณผู้ชมรู้ไหมฮะจำได้ไหมครับว่าน้ำท่วมเริ่มท่วมตั้งแต่ตอนไหนน้ำเริ่มท่วมตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
แล้วน้ำมาถึงกรุงเทพเนี่ยเดือนตุลาคม
อืม
กรกฎา แล้วเดือนอะไรสิงหากันยาตุลา
ตุลา
ท่วมรอบนอกอยู่สี่เดือน เข้ามาถึงกรุงเทพตุลาพฤศจิกาธันวาน้ำไปหมดเนี่ยนะครับมกราปีห้าห้าครับ
อืม แล้วตอนนั้นสโลแกนของเขาคือเอาอยู่ดูแลได้
ปูเอาอยู่ครับปูเอาอยู่ปูเอาอยู่ฮะ
อา นี่ไง
เอาอยู่ครับ
เดือดร้อนกันทั่วหน้าตอนนั้น
ท่วมทั่วหน้า
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะครับเอาแค่ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยสามเดือนกว่าๆที่ต้องแช่อยู่ในน้ำนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับจังหวัดต่างๆที่น้ำท่วมตอนนี้ผ่านไปแล้วสามสัปดาห์
อืม เขาลดลงไปแล้วด้วยนะบางบางจังหวัดบางพื้นที่
ใช่ครับบางที่ก็ก็แห้งแล้ว
ใช่ค่ะ
สามสัปดาห์นะฮะแต่เพื่อไทยบอกว่าโอ้ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยสุดยอดของการดูแลพี่น้องประชาชนจากเหตุการณ์น้ำท่วม
ค่ะ
แล้วยกตัวอย่างปีห้าสี่ด้วยนะ คืออายเคยไม่อายอายตัวเองเถอะฮะ
อายตัวเองถูกต้อง
อายตัวเองเถอะครับ
อา อะ
ประชาชนเขารู้กันทั่วประเทศฮะ
ค่ะ นี่แหละนะ ก็ ก็จะพูดอะไรก็ต้องมีข้อมูลนิดนึงก็แล้วกัน อ่ะ แล้วฝากด้วยนะคะ คือวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เนี่ย ทางด้านคุณธนกรก็บอกว่าเดี๋ยวท่านนายกเนี่ยจะเดินทางลงพื้นที่ไปที่อุบลราชธานี ไปทำไม ไป